ใครเขาใส่เสื้อเล่นน้ำกัน
ออกห่างไปนิดนึงได้ เออแล้วก็แบบมานั่งนัดกันกินข้าวเท่านั้น มึงก็นัดดิ
โอ้ยยาก นัดกันเนี่ยยาก
<laughs> นี่เราไม่เห็นต้องนัดเลยยังเจอเลย
นี่ต้นปีจริง
โอ้โห
5 ปี
ซันครับ
5 ปี
คุณซัน คุณซันทำไมบังเอิญมาเจอที่นี่ล่ะครับ
เออ ที่กรุงเทพไม่เจอเลย มึงก็ซูมไป
สตอรี่ครับ
รอดไหม
Today look นะครับ
ก่อน
ก่อนเละ
เบื้องหลังได้แล้วใช่ไหมครับ ลงเบื้องหลังแล้วไม่
ขอเอียง เดี๋ยวนะ ใช่ ขึ้น แล้วก็ขอเปลี่ยนแขนนิดนึง ขึ้นมาติดมือนิด